โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านกันด้วยนะผมก็วันนี้กับผมน้อยเกมนะทุกคนนะก็วันนี้นะผมเรามากับทีมงานนะผมนี่มากับพี่ไม้กับน้องเปานะน้องเปากลับมาแล้วนะผมแล้วก็วันนี้เรามากับรถใหม่นะทุกคนนะเป็น
Okay.
GX 360นะทุกคนนะสวยๆหล่อๆเลยทีเดียวผมก็คันนี้มีน้องส่งมาฝากรีวิวนะผมจาก FC เนาะก็สวยๆหล่อๆเลยทีเดียวผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปขนดินไปถมไอ้บวกควายงัวบวกควายที่พี่ไม้บอกกันนะทุกคนนะ ก็จะเป็นยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปครับ
เดี๋ยวดู GPS ก่อนว่าไปทางไหน โอ้โห เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายไปนะนี่นะฮะ เลี้ยวซ้ายมาทางนี้ฮะ แล้วก็
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอ้
มาเลี้ยวขวาตรงแยกนี้
ใกล้มากเลยพี่
เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยว
<laughs> นี่
เลี้ยวตรงไหนอะเลี้ยวตรงไหนต่อวะเลี้ยวขวา ก็เลี้ยวซ้ายปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> พี่ไม่ออกตัวเหรอผมออกตัวมาแล้วนะนี่
โอ้ไปก่อนเลยครับผม แล้วอะไรเดี๋ยวรถช่างเอี่ยวเป็นไรนะ
อ้าวขับแบบสมจริงครับ
<laughs> สงสัยคนขับแบบ คนขับดีดจัดนะทุกคน
ไปครับ
เฮ้ยมุมกล้อง โอเค
ไปก่อน
หวังว่าวันนี้เราจะไม่หลงทางนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราหลงทางกับเสี่ยเกมนะ เสี่ยเกมพาหลงทาง
เลยนิดๆหน่อยๆเองพี่โอ้โห
<laughs> โทษเสี่ยเกม วิ่งเลนไหนนี่
วิ่งขวาผม
วิ่งขวาใช่ไหมแมปนี้มันมีรถ NPC เปล่าวะ
โอ้
<laughs>
จะเปิดไฟเลี้ยวหลอกทางเราอะ
ทำอะไรเพิ่ม
โอ้โฮ
<laughs> เอาระบบไฟเลี้ยวมันกลับด้านเหรอ
เฮ้ยทำไมเราตาม เราตามเพื่อนไม่ทันวะนี่
แล้วพี่ไม่แรงไง
เออรถพี่รถเข้าเนาะนี่ ล็อกกี้กี่ปีแล้วเนี่ยดู รถเรากี่ปีแล้ว
เฮ้ย 36 36 กวนมากเลยครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายอะ แต่เลี้ยวขวา
ฮะ
<laughs>
อะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งต่อยกันนะ
ไม่ได้กวน
เฮ้ยใช่เหรอไม่ใช่เลี้ยวขวาเหรอ
ก็เลี้ยวมาจริงๆนี่ เลี้ยวซ้ายพี่มาทางนี้ไง
เฮ้ยทางเลี้ยวเหรอ
ไอ้ทางเล็กๆเราไงพี่
อ๋อโอเคไป
ทางที่เรามาเมื่อวาน
โอ้เขาไปนู่นแล้ว ตามไม่ทันแล้วรถพี่
เบานะเบาเบานะเบานะจะถึงนะจะถึงทางเลี้ยวนะทางเล็กนะหาไม่เจอเลย
แรงแรงไม่มีครับผม
ต้นไม้บังขอบทางอยู่นะบอกก่อนไม่เห็นทางนะเนี่ย
นี่ อุ้ยโอ้โห
ฟิล์มกระจกแสบตามาก
โอ้โหสามโค้ง สี่โค้ง แหม
นี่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 เดี๋ยวนี่
เกมแน่ใจเหรอว่ามาถูกทาง
เดี๋ยวนี่ไงพี่
ทางเล็กๆเหรอ
นี่ไงของเราไงพี่นี่ไงเจอแล้วนี่บอกหน้าเรานี่นี่
ไปครับ นี่
เบานะเปา ต้นไม้เยอะนะเฮ้ยแต่ลูกแม่งไปเกี่ยว
อ้าวบอกคนอื่นตัวเองเกี่ยวเอาซะเองเลย
บังฝุ่นพี่ ไม่เห็นทางว่ะ อยู่มุมมองภายนอกไม่ค่อยเห็นทางอะพี่ต้นไม้เยอะ
ก็จริงอยู่นะ ไม่เยอะ
เบาได้เบานะครับถอยเข้าทีละคันนะครับ
เอาดินนะเอาดิน
นะพี่
ลงไปแล้วครับผมแมคโครก็มีนะนี่เดี๋ยวไว้มาวิ่งหกล้อกันนะ
อ่า
เราต้องจอดค้างกลางเนินแบบนี้เลยนะ
เบรกเขาดีไงพี่ ดินใช่ไหมพี่ อะไรนะดินเทอรี่
ดินครับผมดิน
เอ้าทำไมเป็นหญ้า <laughs> เป็นข้าวเม็ดข้าว
อะไร
<chuckles>
อ๋อแสดงว่า map อันนี้มันเป็น map เวฟเอามาแบบว่ายังไงมาลงโค้ดใหม่อะ
ดินเป็นข้าวครับผมนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรครับผมแต่เทออกมาก็เป็นดินเหมือนเดิมครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ถ้าตากไปก็น่าจะเป็นข้าวเหมือนเดิมนะคิดว่า
ใช่ครับผม
จริงๆจริงๆเราต้องเอา texture เนี่ยเปลี่ยนชื่อแล้วก็เอาไปวางทับไอ้ texture ข้าวเนี่ย
เปาไว้ตั้งลำเลยเดี๋ยวพี่จะเลี้ยง
มันจะมันก็จะเป็นดิน
อ่า
โอ้มีแต่รถคนแรงๆเว้ย
พี่ไม้ อ่า เดี๋ยวผมจอดนี่ให้ตรงนี้เลยรถเรามันแรงอยู่แล้ว
ไล่ เดี๋ยวไปเทไล่110นะ
ได้ครับพี่ อ่า ตั้งลำก่อนนะทุกคนนะเรามาตั้งลำรอครับผมเราก็ไม่รู้ทางไปหรอกไล่110พี่ไม้ต้องนำครับผม รู้แค่ทางมาหน้างานนะทุกคนนะ
ไม่ไปทางเดิมเลย ไปทางเดิมก็ได้
นี่แหละพี่ผมจอดรอตรงนี้เลยนี่รถแรงครับผม เฮ้ยทำไมหน้าไหล โอ้แหลกอะไรนี่ ไม่คือเลยไม่คือเลย
ไปไหนแล้วโอ้เขาขึ้นไปแล้วเว้ย เชดไปแล้วไปแล้ว
จอดบนเนินรอพี่ไม้ครับผม
คันสีน้ำเงินนี่แรงกว่าเพื่อนเลยคันสีน้ำเงินนี่
อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
ค่อยๆนะผม
เฮ้ยรถพี่ตามเพื่อนไม่ทันนะ
ไม่ผมพวกผมจอดรอข้างทางนี่ข้างบนนี่ทางที่เรามา
มันเป็นข้าวอะ
ไปครับ
เป็นสีข้าวนะทุกคนไม่เป็นไร
จอดรอแถวนี้ก่อนนะผม เออเปาจอดเลย นั่นแหละสวยถอยไปอีกหน่อยก็ได้นะจริงๆอ่ะ
ถ่ายปก
<laughs>
ถ่ายปก <laughs> ถ่ายปกไปไหนก่อนเฮ้ย <chuckles>
ไอ้ยินบางอ่ะ เปายินบางเออเราต้องถ่ายปกครับผม ปกคลิปนี่สำคัญกับชีวิตเรามากเลยนะผมปกไม่ดีคนดูไม่มานะผม <laughs> รอพี่ไม้ครับผมรอพี่ไม้พี่ไม้กำลังเติมดินอยู่
โอ้รถเท่าครับต้องใจนะวิ่งงานกับรถเท่าก็แบบนี้แหละ
เดี๋ยวพี่นำได้เลยนะครับ
นำไปใส่เนาะ
นำไปหน้างานไงพี่
วิ่งจากเหนือลงใต้เลยได้นี่ ไปแล้วนะฮะ
ไป นำเลยนำเลย โอ้รถผม
ไปไปไป
ล้อหน้าถึงกับยกอะแรงจับเลย
เราขิงรถเราก็เขาขิงรถเขาไง รถแรง
เอ้ยฟิล์มก็แบบแสบตามากเลยพี่ไม่ค่อยเห็นทางเลย
<laughs> ใช่เปล่า ทำไมล่ะ
มันเป็นฟิล์มแบบเนี้ย
แสบตายังไงอะ
มันเป็นแบบสีฟิล์มกับสีกระจกคืออันนี้เลยพี่
เอาฟิล์มแต่งไง
แสบตามากครับผมฟิล์ม
ยังไม่เคยเห็นรถแต่งอ่ะแบบเขาจะใส่ฟิล์มออกสีเลื่อมๆหน่อยอ่ะ
แสบดากมากนะทุกคนนะ ขาดพี่เติ้ลสอแสบดากนะผม
เดี๋ยวทางนี้ใช่ไหมนี่เรามาเมื่อกี้เนี่ย
ใช่พี่
หาทางตรงไม่อยู่ แผนที่ก่อนนี่เปิด GPS ขึ้นมาครับผม
ตรงขึ้นไปอีกแล้วเลี้ยวซ้ายพี่
ได้เลยครับผมนี่วิ่งขึ้นเขาครับโอ้36จี้มาแล้ว จังหวะนี้ล็อกกี้
รถแรงนี่รถแรง
เออขึ้นเนินสบายๆเลย
โห36ช่างเอี่ยวโคตรแรงงนนุ่น ตามดากเรามานุ่น
โอ้ remap เนาะ รถ map มาแน่นอน
แหกโค้งนะแหกโค้งนะเป้า หักเร็วรถช่างเอี่ยวคว่ำนะบอกก่อน
ไหนอะ
เนี่ยแล้วก็มาหลอกกันให้เบรกอย่างนี้เนี่ยเกือบตายเนิน
<laughs> ไปแล้วแยกข้างหน้าได้ไหมนี่
ได้พี่ได้หรือเปล่า
นี่เรามาทางไหนนี่ ใช่ดิ
ถูกแล้วนี่เรากำลังจะถึงบ้านเรานี่ที่เราเกิดมาเมื่อกี้อยู่นี่ขวามือเรานี่
โอ้มีบริษัท JCB ด้วย
ยาวๆครับพี่ยาว
วันนี้เราวิ่งไกลนะวันนี้นะฮะ
ๆได้ครับผมไม่มีปัญหา
วิ่งดินครับไม่ได้วิ่งไกล
ไม่หมายถึงวิ่งทางไกลไง
อ๋อ
เฮ้ยใจเย็นเกมใจเย็น อย่าเกมอย่า
ผมไม่ได้จี้ <laughs> รถผมเบรกอยู่แล้วคันนี้
ห้ามไว้ห้ามไว้ไงห้ามไว้ไงเดี๋ยว
นู่นไอเปาเลยนู่นแล้วไอเปาแหกโค้งไปนู่นแล้ว
ลงไป ที่
บอกแล้วว่าอย่ารีบ
นี่มานี่
เบรกไม่อยู
เข้าโค้งอุ้ยอุ้ย
่
รถผมช่วงล่างดีไงรถผมช่วงล่างไม่ตีลังกาไง
แล้วทำไมมันวิ่งกลับไปกลับมานี่เกม
กลับไปกลับมา
สรุปจั่งใดนี่
อ้าวพี่ลงไปไล่ไหนอะ
เราก็วิ่งย้อนคืนมาวนนี่
เออพี่ก็เลี้ยวมาซอยบ้านไงเหมือนเกมบอกอะ
แล้วทางนี่ไงพี่เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายลงข้างล่าง
อ๋อเนี่ยเดี๋ยว ไปข้ามสะพานเดี๋ยวเราต้องไปข้ามสะพานอยู่แล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่พี่ นี่ไงซอยข้างหน้าพ้นจากนี่สองไร่ไงพี่ไล่ซ้ายขวาซ้ายเราไปแล้วก็อีกไร่หนึ่ง
มาทางนี้
มันจะมีทางเล็กๆที่เรียกว่ารักนะทุกคนนะ
map ใหม่ map ใหม่นะ map ใหม่ก็แบบนี่หน่อย
ไม่ค่อยจะชินทางนะครับผม
ยาวนะ ตั้งแต่นี่มานี่แบบ
เลี้ยวข้างหน้านะพี่
รถเราหล่อเพื่อนเลย
เลี้ยวข้างหน้าพี่นี่นะ
ซอยไหนอะ
เนี่ยซอยหน้าพี่นี่แหละ
ไหนซอยวะ ซอยเล็กๆนี่บ่
ใช่พี่เนี่ย
ซอยน้อยๆนี่บ่
ใช่พี่
เอ้า
เนี่ยสะพานหน้าเราเองทุกคน
ออกมาไม่เบรก
เบาได้เบาเบาได้เบา
มันมีสะพานเหรอทำไมพี่มองไม่เห็นสะพานวะ
สะพานอยู่ข้างล่างเนี่ยพี่
นึกว่าต้องมุดน้ำมุดใต้ท้องทะเลไป โห
ไล่110อยู่ตรงไหนเนี่ยผมหาไม่เจอเลยเนี่ย
ด้านล่างเลยเราวิ่งผ่านอยู่เมื่อวานอ่ะเราย้ายแมคโครผ่าน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วพี่ อ๋อตามทางเรื่อยๆเลยครับผม
ที่เราแบบที่เรา วิ่งเสียดายว่ะดินมันเป็นอันเนี้ย ไม่แน่ใจว่าพวกหินพวกทรายมันจะอันนี้ไหม
อืมไปครับ รถแรงรถแรง
ว้าวเหิน
เฮ้ยใครซื้อ
รถโดดครับผม
เฮ้ยมาดิ เหาะ
ตรงเรื่อยๆเลยเปา
ไปเลยครับผมจังหวะนี้
ว้าว
เฮ้ยทำไมรถพี่ไม่ลอยกับเขาวะ
ตามทางครับผมตามทาง
อุ้ยขึ้นเนินตรงนี้ โอ้ยเนินโคตรชันว่ะ เพื่อ เดี๋ยวไปเลี้ยวซ้ายทีเดียวเลยวิ่งขอบชายแดน เดี๋ยวสักพักเขมรบุกข้ามมานี่
อ่า นี่นะนี่นะเลี้ยวตรงนี้นะ
งามไส้เลย เอ้ยวิ่งไม่วิ่งล้อชายแดนบ่
ฮะ วิ่งล้อมาได้ได้ไอ
อ๋อมันทางตันแล้วนี่หว่า เอ้าเลี้ยวนี้บ่
นะครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
คันข้างหลังเขาเกิดเหตุอะไรขึ้นครับผม
ไม่มีอะไรครับผมก็เลี้ยวปกติเลย นี่ นี่ เดี๋ยวสักพักได้กู้รถช่างเอี่ยวนะทุกคนเดี๋ยวคอยดู
โอ้ยมันอยู่ที่คนขับครับ
นี่ เดี๋ยวคอยดู
ค่อยๆนะค่อยๆนะ เลยนะโค้งใหญ่นะเฮ้ย
เอ้าเอาอีก
<laughs>
รอดได้ไงวะ โถ่เอ้ย
เฮ้ยบอกแล้วมันอยู่ที่คนขับ
ตรงยาวผม
เฮ้ยใกล้ถึงแล้วนี่
ใช่พี่
ด้านหน้าใกล้ถึงแล้ว
ไกลแล้วไกลแล้ว ตรงไหนพี่
110อ่ะไล่110อ่ะชีวิก
เนี่ยข้างหน้าเรานี่สุดนี่เหรอ
หน้าขวามือเนี่ย
ต้องเลี้ยวตรงไหนไหมครับนำเลยครับนำเลย เข้าตรงไหน
ถึงแล้วบอก
เพราะผมถึงแล้วนี่ต้องเลี้ยวตรงไหนนี่พี่
ตรงไปอีกตรงไปอีก
ทางเข้าอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ยดินเกมมันทะลุดากมา
ใช่พี่
ชึบนี้นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปก่อนได้เลยครับ
ครับผม
ใกล้ถึงหน้างานแล้วนะทุกคนนะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ปึ๊บนี่เพื่อ
<laughs> รถช่างเอี่ยวเลย เรียบร้อยพุ่ง
<laughs>
เฮ้ยนึกว่าพุ่งลงไปแล้ว
ยังอยู่ครับ ยังอยู่
ไม่รู้บอกแล้วมันอยู่ที่คนขับ
เลี้ยวเข้ามาครับผม
เดี๋ยวไปถมบวกงัวน้อยๆนั่นแหละ นั่น จะถอยลงไปยังไงวะนี่ ด้านล่างนั่นแหละ เดี๋ยวพับอีกแล้ว ดูตรงแล้วคันนั้นเขาน่าจะถอยก่อนนะ
ก่อนได้เลยครับไปก่อนได้เลย
ไปแล้วโอ้ ล็อกลูกเว้ยล็อกลูกเว้ย โอ้
ของเราก็ถอยกับเจ้าของก็ถอยสิครับ
แน่คันนี้
ผมมาตั้งลำรอพี่ รอถอยครับผม นู้นช่างเอี่ยวเทนะทุกคนนะ เทออกมาเป็นดิน
ตอนมาเป็นข้าว
ตายตายตาย เดี๋ยวเรารอเขาเทเสร็จก่อนนะทุกคนนะ โอ้โอ้โอ้ช่างเอี่ยว โอ้โอ้ใจเย็นครับใจเย็น <laughs>
เทมาเป็น
ดูรถช่างเอี่ยวดิทุกคน ขับโหดมากทุกคนนะ เดี๋ยวรอข้างล่างเขาเทเสร็จนะผม <laughs> ดู36คันนั้นดิ
<chuckles>
แย่อะ เขาขับอะไรของเขาอะนะ มาเดี๋ยวเราเตรียมเทเดี๋ยวเราตั้งลำเตรียมถอยลงครับผม
ปึ้งตบดากหน่อยครับผมปึ้งเดี๋ยวเทดินเสร็จก่อน ปัง
คุณช่างเอี่ยวไหวไหมน่ะ อาการหนักนะเนี่ย ไปพี่ผมก็จะถอยละผมจะถอยเทละ
ไปแล้วเดี๋ยว โอ้โฮ ความจริงตรงนี้น่าแบบมาขุดดินนะเดี๋ยวเรามาขุดเดี๋ยวเทดินไว้ปุ๊บก็มาขุดคลิปหน้า <laughs>
อีก 2-3 วันรอ
วิ่งหกล้อนี่สนุกเลย
อีก2-3วันรอคนดูคนลืมก่อนพี่
<laughs> เหลี่ยมจัดเลยอะโอ้โฮ รอคนดูลืมก่อนเดี๋ยวมาลุยหน้างานใหม่ <chuckles> ดูไว้นะทุกคนนะดูไว้นะเออ
เอาว่ามันจะเดี๋ยวมันจะไม่มีคอนเทนต์เนาะคนดูเนาะแบบนี้ออกจะสวยครับผม
เออ
เอ
อ๋อนี่36เขาเทแล้วนะทุกคน นี่
เส้นทางนี้แล้วกัน รถติดพี่
เอาติด
<chuckles> ล้อฟรีล้อฟรีล้อฟรี
เออ
ถอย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  ทางครับทางขึ้นมาเลยครับ
ตั้งรับใหม่ครับ ไปครับ โอ้ล้อฟรีอะทุกคนนะ อ้าวติด
โอ้ทางดีๆพี่ไม่ขึ้นเนาะทางดีๆก็มี อะไรนี่
ผมไม่เห็นเนี่ย
อะไรนี่คันนี้นี่
เอาติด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  มาครับนี่ไง
นี่36คันนี้ทำอะไรนี่
AI ครับ AI
พี่มา
<chuckles>
ทำ AI รถยกล้ออะนะ
AI
โอเคพี่
อาโอเคครับผมโอ้ปิดไฟหน่อยเกมแสบตา
ปิดไม่ได้
<laughs>
<laughs>
ป่ะพี่ปิดคลิปดีกว่าครับผม
โอ้แสบตาไฟ LED โถ <chuckles>
ปิดคลิปดีกว่าพี่ปิดคลิปดีกว่าโอ้โหบูลลี่อ่ะ
<chuckles>
โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ